เพื่อน เดี๋ยวเราจะแยกกันนะ
สวัสดีทุกทุกคนด้วยนะคะวันนี้ก็จะ
เดี๋ยวเราจะแยกกันนะ
เราคือ กูยศอะมาดูอันเนี้ยยี่สิบห้ากันยาคือกูถ่ายกับเพื่อนใช่ปะกูก็มีความอายตัวเองไงแต่ก็แบบอาสีฟ้ามีเออ
ตอนนี้นะคะเราแยก หาตรงไหนดี
แล้วก็กูก็บอกว่าเออกูไม่ถนัด
หาตรงไหนด
เนี่ยก็มาเรียกพี่บ้างพี่ออยคือแบบกูจะบอก
ี
เออเพื่อนกูอะมันไม่ถนัดกล้องเว้ยแล้วดูอะ ทุกคนดูดิมันถือผิดทางคือกูอายตัวเองมาก
โอเค เมื่อกี้ก็หยุดนะคะเพราะว่าเมื่อกี้น้องเลือดออกหรือไม่ก็น้องทะเลาะนั่นแหละ ถ้าน้องวุ่นคนนี้วุ่นวายก็ไม่เป็นไรนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ
มันด่าน้องตัวเองด้วยทุกคน
ก็ ขอไลค์เยอะๆ คอมเมนต์เยอะๆมันจะ
เนี่ยค่ะคนเยอะมากดูดิเยอะมาก
อ่ะวงกลมแล้ว
ไลค์ก็เยอะมากถึงสองหลัก
ไปหาตรงอื่นดีกว่า หาตรงนี้วงกลมไหม เอาไหม ไม่เอาเนาะ เอาไหม เอาออก อ่าเราสลับกล้องกันแล้วเดี๋ยวเราแยกย้ายกันนะ
คือทุกคนจะบอกว่าเบื้องหลังคลิปเนี้ยคือแย่งกันถือกล้องเยอะมาก
แล้วก็อะไรเราสลับ คนถือตากล้อง
มันไม่ได้มีแค่คลิปนี้หรอกเอาค่ะจริงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลบไปก่อนนะเนี่ยอะไรวะเนี่ย เออไหนๆก็มาถึงจุดนี้แล้วนะคะเดี๋ยวมาสอนทำปกคลิปเลยก็แล้วกัน ก็ไปเก็บรูปอะไรมันก็ได้แต่ที่รู้อยากเอาแล้วก็มีรูป ต้องมีรูปเอ่อ YouTube Studio ก่อนนะคะแล้วกับ ไลน์ Command นะไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะเออ กดกดไปนะคะแล้วก็ไปที่แกลเลอรี่ แล้วก็เลือกหารูป เอารูปขี้นี่นั่นแหละ เอ่อ ก็เขียนว่าสอนทำอีโมจิ อืม อีโมจิ โอเคแล้วก็สามารถเลือกฟอนต์ได้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าคนอยากหาฟอนต์เพิ่มอะไปตรงนี้นะ แล้วก็หาหา โหลดฟรีก็โหลดแค่โอ้ย เดี๋ยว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  อ๋อเขียนใหม่ ง่ายมาก โอเค นายอีโมจิเครื่องปรุงที่เราทำเมื่อกี้เลยมา สอนทำอีโมจิง่ายมากเอาเจอแล้วเจอแล้ว ค่ะเราก็สามารถเลือกอะไรพวกนี้ได้เลยนะ ทำทำอีโมจิง่ายมากโอเค เนี่ยทุกคนอันไหน ที่มันต้องซื้อทุกคนก็อย่าไปซื้อ อ่ะแต่ก็จะไปซื้อ มันไม่ได้ไปซื้อหรอกทุกคนเพราะว่ามันมีอันที่ฟรีด้วย ไปหาหามา ทำไมมันต้องซื้อมาเลยล่ะ อันนี้มันฟรีๆอ่ะอันนี้กดไปที่แผนกฟรีเลย เนี่ยทุกคนอันฟรีๆมันก็มีตั้งเยอะแยะทำไมไม่เอากันวะ เออทุกคนอย่าไปบ่นเลย เนี่ยพวกนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะเว้ยไม่โหลดกัน อะไรให้โหลด มันก็ไม่ค่อยน่าโหลดหรอกทุกคนพูดพูดไปงั้นแหละ โอเคเราได้อันที่ต้องการแล้วค่ะ ทำแบบนี้ทุกวันก็ถามว่าเบื่อไหมก็เบื่อสิทุกคน ต้องมานั่งทำแบบนี้หลังอัพคลิป ต้องทำทุกวันด้วยนะไม่ใช่อะไร อย่าไปเลือกอันนี้เด็ดขาดนะคะเพราะว่ามันจะตั้งเป็นหน้าจอไม่ได้เพราะมันเป็นแผนกของวิดีโอนะ ดูแล้วก็ตกแต่งกันเลยค่ะตามใจชอบ มีดอกไม้ดีกว่า อ่ะโอเคแล้วเราก็ กดตรงนี้เลยค่ะ ไอ้สีเขียวๆเริ่มการบันทึกเสียงสิ้นนะคะแล้วก็กดออกเลยค่ะ แล้วก็ไป YouTube Studio ต่อค่ะ แล้วก็ ใน ในในคลิปล่าสุด เดี๋ยวเดี๋ยว หาเข้าออกใหม่กันนะ เดี๋ยวไปดูใน YouTube ก่อนนะมันลงยัง เออทุกคนขอลงคลิปใหม่ก่อนนะคะ อืม เออทุกคนลืมว่าลืมใส่ intro เออมาใส่ intro ทุกคนมาที่แคป CapCut แอปแอป CapCut เออ เออเออลืมบอกลืมบอกทำไมกูรีบจัง อ่า เออ อันดับแรกนะคุณต้องมี intro marker ก่อนนะ marker marker เข้าไปเลยค่ะ I don't like I don't like ไม่ใช่พึ่ง เออมันก็จะมีหลายแบบนะแล้วแต่ทุกคนจะเลือก เปลี่ยน intro ดีกว่าว่ะทุกคน แบบนี้คือแบบอะไร อืมก็น่ารักดีแต่ยังไม่ถูกใจ ยังไม่ถูกใจหนู เลือกเลือกไปเถอะทุกคนขอเลือกก่อนนะทุกคนแล้วเลือกได้แล้วเราก็เอาอันเดิมนี่แหละอันเดิมของเราคืออันนี้นะคะ เออ นี่ทุกคนมันสามารถเลือกเพลงได้ด้วยนะ นี่แล้วก็ไปที่ Music ไป Music ก็ไปที่ Intro แล้วแต่ใครจะเลือกนะ ก็มีหลายเพลง ใครชอบเพลงไหนก็เลือกเลือกเอานะคะ แต่เราใช้เพลงอันแรกเลยนะคะ อ่านั่นแหละค่ะแล้วก็กดบันทึกไปแล้วก็จะเป็นวิดีโอนะคะแล้วเข้าไปในแอป CapCut ค่ะแล้วก็ไปที่โปรเจกต์ใหม่แล้วก็เลือกวิดีโอที่เราจะทำค่ะ เออเออเอาใหม่เอาใหม่ เราก็ไป ไปอัด power bank ก่อน power bank โอเคทุกคนได้แล้วค่ะไปที่โปรเจกต์ใหม่ๆ ใหม่ๆค่ะใหม่ๆ เออแล้วก็ไปที่ อันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ เอานี่ไงนี่ไง หาไม่เจอเนาะ กดไปหากดเพิ่ม เพิ่มไปอีกหนึ่ง มันก็จะได้เป็น เริ่มท้อแล้วค่ะทุกคนเริ่มท้อละเริ่มท้อละ ไปตรงนี้ค่ะแล้วก็เลือก แล้วก็เลือกเอ่อแอปที่เราจะทำค่ะกดเพิ่ม กดเพิ่มกดเพิ่ม ก็จะได้เป็น มันก็จะมีตรงนี้อยู่ด้วยนะทุกคนช่างมันเถอะ อ่ะก็สวัสดีทุกๆคน แล้วก็รอเฮ้